สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับล็อกแห่งฟอร์ดพระนครนะครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะครับตรงตอม่อที่ 71 นะครับที่ใครๆก็ต้องพูดถึงนะครับเกษตรนวมินทร์นะครับเดี๋ยววันนี้เราพามาชมรถที่รอนานที่สุดยอดจองเยอะที่สุดนะครับแต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับการรอคอยนะครับในส่วนของรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถรุ่น Wildtrak ขับ 4 นะครับราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ 1,299,000 นะครับในส่วนของรถรุ่นนี้ ได้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันมากเลยเวลาที่ลูกค้าขับต่างจังหวัด เพราะว่าความเร็วรอบของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ขับต่างจังหวัดเนี่ยเผลอๆเนี่ยถ้าขับดีๆนะครับได้อยู่ถึง 15 กิโลเมตรต่อลิตร หรืออาจจะเยอะกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ป้องกันรถออกนอกเลน Airbag ให้มาถึง 7 ลูกด้วยกันนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ 10 สปีดนะครับ อันนี้ลูกค้าได้ทั้งหมดนี้เลยนะสำหรับตัวนี้ รับรองว่าคุ้มกับการรอคอยแน่นอนนะครับอ่ะเรามาดูกันว่ารถลูกค้าท่านนี้เรา แต่งอะไรให้กับลูกค้าไปเพิ่มกันบ้างนะครับ ก็เริ่มจากกระจังหน้า Ford Raptor นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีในส่วนของไฟ 3 จุดด้านบนให้ด้วย ก็จะติดทั้งกลางวันและกลางคืนก็ติดให้นะครับ ก็จะเป็นฟลัวไฟ3จุดตรงนี้ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของ ฝาครอบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบก็คือเพิ่มความหล่อเพิ่มความ ดุดันเข้าไปให้กับตัวรถนะ แล้วก็ไฟหน้านี้จะมาจากโรงงานนะ เป็นไฟหน้า Full LED แล้วก็เป็น Matrix นะ ก็คือเป็นไฟกรอกตาหลบแสงที่รถสวนมาทำให้ไฟเนี่ยไม่ไปแยงตารถที่เขาสวนมานะ เวลาเราขับกลางค่ำกลางคืนนะครับ มาพร้อมกับไฟ C clamp ไฟ C clamp ก็คือเป็น daytime running lamp นะ ก็จะเป็นทั้งไฟหรี่ด้วย แล้วก็เป็นไฟเปิดตอนกลางวันให้ด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้อีก 4 จุดนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถ สังเกตง่ายๆครับ ถ้าเป็นตัวท็อปไม่ต้องสังเกตอะไรเลย ตัวท็อปบางที Wildtrak มันมีคล้ายๆกันใช่ไหมครับ ให้สังเกตที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้าถ้าได้แบบนี้แสดงว่าเป็นตัวท็อป 4x4 แน่นอนนะครับอ่ะเรามาดูด้านข้างกันทำอะไรไปบ้าง ด้านข้างก็จะมาทำในส่วนของ คิ้วล้อนะ มีคิ้วล้อมาให้มีแล้วก็ 6 นิ้วพร้อมมีหมุดสีเงิน แล้วก็ 2 ชิ้นนี้แยกกันเผื่อบางทีไปเปลี่ยนเป็นกันชนหน้าแบบออฟโรดนะครับ ก็คือตรงนี้ก็ยังได้อยู่เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ถอดออกไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นกันชนหน้าแบบออฟโรดไปเลย แล้วมาดูส่วนของสเปคยางกัน คันนี้นะครับจะได้ในส่วนของยกมาให้แล้วนะ fitment ก็คือยกหน้า 2 ด้านหลัง 2 นิ้วนะ เพิ่มความสูง รถจริงๆแล้วเนี่ยลุยน้ำได้อยู่ประมาณ 80 เซนแต่ถ้าคันนี้เรายกขึ้นไปอีก 2 เนี่ยลุยน้ำได้เกือบ 1 เมตรเลยนะ ก็ไปลุยกันได้เลยช่วงนี้ฝนตกหนักด้วยกรุงเทพวิ่งสบายครับคันนี้นะครับ อันนี้เราจะเป็นรองก้อนหนุนนะ รองก้อนหนุนอยู่ที่ 2 นิ้วนะ แต่ถ้าเกินกว่านี้ต้องไปเปลี่ยนปีกนกนะครับ อันนี้เราไม่แนะนำนะ ถ้าเกินกว่านี้ อันนี้เราก็ติดให้แบบถ้าไม่เกิน 2 นิ้วเนี่ย1นิ้ว 2 นิ้วเนี่ยเรายังใช้ในส่วนของรองเบ้าโช้คได้แล้วก็รองก้อนหนุนข้างหลังได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับในส่วนของโช้คจะเป็น monotube นะ แล้วก็ด้านหลัง ตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นในส่วนของล้อนะ ขอบจะเป็นที่ 20 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะให้ขนาดมาอยู่ที่หน้ายางนะ 275 นะครับ แก้มยางจะอยู่ที่ 55 นะครับ ขอบเป็นขอบ 20 เป็น offset 0นะ ถ้าเป็น offset 0เนี่ย มันจะค่อนข้างพอดี มันจะไม่ค่อยล้นมากนะครับ แบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ด้านข้างครับ เริ่มจากด้านบนนะ ราวหลังคาเรามีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ กันสาดเราติดมาให้แล้วจากโรงงานนะ อันนี้ติดที่ศูนย์เรานะครับ อันนี้เป็นของศูนย์เลย แล้วก็ ฟิล์มติดให้มาแล้ว ความเข้มจะอยู่ที่ 60 นะครับ รอบคันถ้าชอบความเข้มระดับนี้ก็ลูกค้าก็เลือกกันเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีกล้องให้ 360 องศาเป็น Bird Eye View นะครับ ก็เหมือนกับว่ามองมาจากด้านบนก็จะเห็นทิศทาง 360 องศาเลยนะครับ บาร์โค้ดอันนี้ก็เอาไว้ใช้ในส่วนของ Ford Pass นะครับ ก็ไปดูในคลิปได้ว่า Ford Pass ทำอะไรได้บ้าง พวกสตาร์ทรถยนต์จากในมือถือได้เลยนะครับ ตรวจสอบ Find My Car อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ ลองเบ้ามือจับตรงนี้ก็จะมีมาให้นะครับ สติกเกอร์ติดมาให้แล้วนะครับ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ของคุณลูกค้านะครับ เผื่อเขาไว้ติดต่อธุรกิจต่างๆ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ บันไดข้างก็มีมาให้นะครับ จุดสังเกตจะมีสีเงินนะครับ ถ้าเป็นตัว Wildtrak ก็จะมีสีเงินมาให้นะครับ sport bar นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak เช่นเดียวกันนะครับ ก็ติดมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ด้านท้ายนะครับแหนบของเรานะครับจะถอดไป 1 แหนบ ถ้าขับตัว Wildtrak นะครับ Wildtrak เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะให้ความ smooth ให้ความนุ่มนวลมากกว่าตัวที่เป็นพวก XLT นะครับ ถ้าเน้นใช้งานก็จะไปพวก XLT อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเน้นแบบครอบครัวขับสนุกขับลุยออฟโรดก็มาเลือกเป็นตัวนี้เอานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นให้ด้วยตั้งแต่ตัว XLT ขึ้นมานะครับ มาพร้อมกับในส่วนของ Full LED ไฟท้ายครับ ถ้าเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยมันจะเป็นเลข 3 เลย แต่ว่าถ้ายังไม่ท็อปเนี่ยมันจะได้แค่ครึ่งเดียวนะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Blind Spot จุดบอดก็จะมีแจ้งโชว์ที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ เผื่อบางทีมอไซค์ เบียดมาอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าก่อนที่เราจะเลี้ยวเนี่ยมันก็จะเตือนเราก่อนนะครับว่ามีรถขวาง คันนี้เปลี่ยนบันไดท้ายมาใหม่ครับ โอ้โห เป็นตัว Hamer นะ Hamer นี่อย่างดีเลย เป็นเหล็กหนาขนาด 3 มิล อันนี้ก็ชอบใช้กันใน ธุรกิจนะครับ ก็เหมือนกับว่าเวลาลูกค้าสมมุติว่าไปต่อเรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ต่อพ่วงเป็นตัวบอลหรือว่าปากนกแก้วได้นะเขาทำสำรองมาให้เลย แล้วก็ทำสำรองในส่วนของเซ็นเซอร์ให้มาแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ด้านหลังก็มีให้ 4 จุด Hamer แท้ก็จะมีสแกน QR code ตรงนี้เราสามารถจะรู้ชื่อรุ่นเลยนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีห่วงลาก ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ มีให้ 2 ห่วงแล้วก็พร้อมกับไฟถอยหลังก็ติดมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับกล้องมองหลังก็มีให้ ตัวนี้ก็สัญลักษณ์4x4 Wildtrak นะครับ เอกลักษณ์พิเศษของตัว Wildtrak มันก็จะได้ในส่วนของตัวล็อกฝาท้ายด้วยนะ เผื่อบางทีลูกค้าป้องกันบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยเขาถอดไฟท้ายออกไปขายได้นะ ถ้าสมมติว่าถอดออกมาเนี่ยเราก็ล็อกเอาไว้ดีกว่านะครับ แล้วก็จะมีไฟบ้านให้ด้วย 400 วัตต์ มีให้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ไฟบ้านเผื่อไปแคมปิ้งอะไรต่างๆเนี่ยลูกค้าก็ใช้ไฟตรงนี้ได้เลย แต่ว่าการใช้ไฟเนี่ยก็คือไม่ให้กระชากเกิน 400 วัตต์ ถ้ากระชากเกิน 400 วัตต์เนี่ยมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ดูที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเราด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับในส่วนของตัวท็อปที่รอกันค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่าตัวนี้ Bi-Turbo เนี้ย รอแล้วถ้าได้ใช้จริงเนี่ยรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชม แล้วก็ถ้ามีอะไร อยากที่จะคุยด้วยนะครับ โทรมาเลยครับที่เบอร์ 0814307717 นะครับ หรือถ้ายังไม่อยากโทรหาทิ้งข้อความเอาไว้ครับ ใต้โพสต์นะครับ จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับ คลิกเข้ามาฝากข้อความเอาไว้นะครับ และถ้าสนใจยังไงก็ทักเข้ามาที่ไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชม แล้วก็ถ้ามีรถหล่อๆเท่ๆคันต่อไปเดี๋ยวพามาให้รับชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ